สวัสดีครับ แนะนำการใช้งานนะครับ เบื้องต้นคร่าวๆนะครับของ Olympus PEN EED นะครับ เป็นกล้อง Half Frame นะครับ จะมาดู สภาพโดยรวมนะครับ ก็เป็นกล้องที่ใช้งานง่ายนะครับ เป็น ตั้งเป็นระบบอัตโนมัติ ในกรณีที่วัดแสงใช้งานได้นะครับ ก็คือ ปรับมาที่ออโต้นะครับ ทีนี้กล้องก็จะคำนวณรูรับแสงนะครับ แล้วก็สภาพแสงรูรับแสงและ speed shutter นะครับ ตามสภาพแสงให้เรา เราก็แค่เลื่อนฟิล์มแล้วก็กดถ่ายนะครับ กล้องตัวนี้จะใช้ถ่าน <coughs> แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ ซึ่งส่วนมากแล้ว วัดแสงเขาจะเสียนะครับ สามตัวนี้วัดแสงจะเสีย แต่ก็ยังใช้งานได้ในระบบกลไกนะครับ มีตัวเดียวที่ วัดแสงใช้งานได้นะครับ <coughs> เข้าไปครับ นี่ครับถ่าน แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ ผมจะเลือกใช้อะแดปเตอร์นะครับ กรณีที่แสงไม่พอ เขาจะขึ้นถ้าเราเลื่อนฟิล์มครับ แล้วก็เนี่ยจะมีธงสีแดงขึ้นนะครับ จะห้ามเราถ่ายนะครับ เพราะว่า สภาพแสงมันไม่โอเคนะครับ เราก็ต้องขยับหาแสงนะครับ ในกรณีที่เราใช้โหมดออโต้นะครับ ไม่แน่ใจว่า ถ่านหมดหรือเปล่านะครับ เป็นถ่านดีกว่า ถ่านหาซื้อง่ายครับ สิบสิบสิบก้อนประมาณสิบกี่สิบบาท ถ่านไร้คุณภาพ ก็เลยหมดเร็วหน่อย ใช้ได้แล้วครับ ตรงนี้สภาพแสง ผมไม่มีไฟ สักครู่นะครับ มาดูวิธีใส่ฟิล์มก่อนนะครับ ก็คือเปิดฝาหลังนะครับ จะสังเกตว่าเขาจะเป็น ภาพแนวตั้งนะครับ ก็เป็นครึ่งเฟรมนะครับ ครึ่งเฟรมแนวตั้งครึ่งเฟรมของ full frame นะครับ เราก็เลยจะถ่ายภาพแนวตั้งกัน จะทำให้ฟิล์มที่ถ่ายได้โมนี้เขาบอกว่า ยี่สิบสี่ ถ่ายได้ ยี่สิบสี่ ภาพใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น สอง เท่าตัวนะครับ ก็กลายเป็น สี่สิบแปด ภาพนะครับ ส่วนฟิล์มทั่วไปที่ถ่ายได้ สามสิบสอง ภาพก็จะเป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ เพราะว่าเขาแบ่งครึ่ง จะแตกต่างจาก ความเป็น หนึ่งสามห้า full frame นะครับ นี่ครับ นี่คือกรอบเฟรมภาพ ก็จะได้ภาพปกติ หนึ่ง ภาพ สอง ภาพ สาม ภาพ ก็ถ้าใช้ฟิล์ม ยี่สิบสี่ ภาพก็จะได้ ยี่สิบสี่ แต่ความเป็น full frame ของเขาก็จะแบ่งครึ่ง จะทำให้ถ่ายได้ ครึ่ง เท่าตัวนะครับ ก็ตั้งมาที่ ไม่ใช้ออโต้นะครับ จะได้ลั่นง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนฟิล์มนะครับ ให้แน่นนะครับ ตัวนี้เราก็จะกอหน่อย ให้ตึงๆนิดนึงนะครับ สังเกตว่าเป็นฟิล์มที่มีค่าความไวแสงที่ สี่ร้อย นะครับ ฝาหลัง เราก็จะตั้งตรงนี้นะครับ สูงสุดที่ สี่ร้อย นะครับ กรณีใช้เป็น ค่าความไวแสง หกร้อย หรือ แปดร้อย เราก็จะตั้ง สี่ร้อย นะครับ อันนี้เราก็เลื่อนฟิล์มนะครับ แล้วก็กดถ่าย กรณีที่เราเลือก รูรับแสงเองนะครับ กล้องจะทำงานด้วยความเร็ว หนึ่งทับสี่สิบ วินาทีนะครับ ก็คือ ค่าความเร็ว สี่สิบ ประมาณนั้นครับ นี่ครับ เลือกรูรับแสงเองนะครับ เนี่ยถ้าไม่ใช้วัดแสงกล้องก็จะทำงานได้แค่ในระบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เมื่อเราเลือกเป็นออโต้นะครับ กล้องจะทำงานด้วย เอ๊ะผมไม่แน่ใจว่า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่สักครู่นะครับ อืมอันนี้ต้องลอง search ดูนะครับ น่าจะ น่าจะเอ่อ ไม่แน่ใจนะครับ นะครับ ถ้าด้านบนจะเป็นสปอตไลท์จะเป็นไฟนะครับ ก็เขาจะคำนวณ จากเซลล์แคดเมียมตัวนี้นะครับ ก็จะได้ค่า ความเร็วชัตเตอร์และรูปแสงที่กล้องกำหนดนะครับ ปรับในกรณีที่มันมืดนะครับ กล้อง กล้องจะขึ้นเป็น ธงแดงขึ้นนะครับ ห้ามไม่ให้เราถ่ายนะครับ เพื่อจะเตือนเราว่า สภาพแสงไม่โอเคนะ อย่าถ่ายเลยทำนองนี้นะครับ แต่ถ้า สภาพแสงโอเค เขาก็จะ ลั่นได้ปกตินะครับ นะครับ ท่านมืดหน่อย นะครับใช้ง่าย แล้วก็จะสามารถต่อ แฟลชได้ อ่าลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ อ่าของ Pen EED นี่เขาจะมักเสีย ตั้งเวลานะครับ เขาก็เลยนั่น อ่าโดนถอดออก ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แค่ไม่มีตั้งเวลา ลืม <laughs> ขออภัยครับลืมบอกโฟกัสนะครับ โฟกัสก็จะเป็นโฟกัสแบบอ่า แบบยังไงอะ แต่ว่ากระยะก็ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกสักทีเดียวก็จะเป็น คน ครึ่งตัวนะครับ คนเต็มตัว แล้วก็คน สามคน แล้วก็ infinity ครับรูปภูเขา เอ๊ะถ่านอ่อนก่อน ก็ดังวิววิว เดี๋ยวเราลองถอดสาย ไม่แฟลชแฟลชไม่ติดนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ่านอ่อนหรือเปล่าครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนถ่านก่อนนะครับ ถ่านหมดเร็วนะครับใช้มา สามสี่ ปีเองครับ แฟลชเราจะได้ยินเสียง เป็นเสียงชาร์จไฟนะครับ ก็บอกได้อย่างหนึ่งว่าแฟลชยังกำลังทำงานนะครับ บางทีใส่ถ่านไปแล้วไม่ไม่ดัง แฟลชน่าจะเสียอยู่ ประมาณนี้ครับ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกใช้นะครับ แล้วก็เป็นแฟลชมาตรฐานแบบเดียวกันทั่วไปนะครับ อ๋อตัวนี้เลือกเป็นออโต้ อ๋อ แสบตาดีครับ ครับทีนี้สำหรับ ตัวที่ วัดแสงเสียนะครับ ก็คือ พูดง่ายก็คือใส่ถ่านแล้ว ไฟไม่ใช้โหมดออโต้ไม่ได้นะครับ เราก็จะเลือกเราก็จะใช้ได้แค่โหมด ที่เราต้องปรับรูรับแสงนะครับ รูรับแสงเอง ก็จะความเร็วประมาณนี้นะครับ อาจจะดูช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ พอเล่นได้นะครับ ด้วยเลนส์ที่ คมนะครับเลนส์คม แล้วก็เขาก็ให้ภาพ ได้เยอะด้วยนะครับเผื่อพกไว้ ได้ใช้เล่นๆนะครับในยุคที่ ฟิล์มแพงกำลังถูกลง เดี๋ยวก็ถูกลง นี่ครับภาพ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมคิดว่า มันมันคมดีผมว่า ให้ให้สีได้ดีด้วยครับ ปกติด้วยการที่เขาแบ่งเป็นครึ่งเฟรมเนี่ยเขาก็จะลดทอนความ ความชัดลงไปใช่ไหมครับแต่ด้วยตัวนี้เป็นเลนส์ ที่กว้างน่าจะกว้างของฟูของ half frame ถือว่ากว้างอยู่นะครับ เก็บเก็บสีได้สวยดี ถ้าไม่กังวลอะไรมากครับ สำหรับตัวที่วัดแสงเสียเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าอ่า ตั้งตั้งถ่ายเอาไว้ถ่ายวิวถ่ายภาพที่ไม่ได้มีความเคลื่อนไหว นะครับไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องครับอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยก็พอก็พอได้เล่นนะครับ ราคาก็จะ ส่วนเรื่องราคาก็จะน่าจะลดทอนกันลงมามากๆสำหรับ ระหว่างตัวที่เต็มระบบกับ ตัวที่มีปัญหาข้อบกพร่องนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับเพื่อเป็นไอเดีย ก็ เอามาประกอบกันทีหลัง เนี่ยความเป็นใช้กลไก โดยที่ไม่อ่าก็จะถ่ายแบบนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้วัดแสงก็ได้ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ